พุทธศาสตร์คือรากฐานการศึกษา มหาจุฬาลงกรณ์บวร
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาที่อาคารหอประชุมววก 48 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ สถาบันการศึกษาแห่งนี้ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ได้ทรงสถาปนาขึ้น และเปิดสอนคณะแรกคือคณะพุทธศาสตร์ วันนี้วาระครบ 77 ปีแห่งการก่อตั้ง คณะพุทธศาสตร์ เราเห็นบรรยากาศต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะการจัดงานในครั้งนี้ มีการจัดนิทรรศการและมีการมอบรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีแด่นายกสภาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และอธิการบดีของมหาวิทยาลัยด้วยเช่นเดียวกันครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เราไปชมภาพบรรยากาศต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในหอประชุมววก 48 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกันครับ
พุทธศาสตร์คือรากฐานการศึกษา มหาจุฬาลงกรณ์บวรสถาน พัฒนาบุคลากร คือปณิธาน สืบสานพุทธศาสตร์ ประกาศธรรม เราชาวพุทธรักชาติศาสตร์กษัตริย์ เทิดเกียรติราชาไทยแผ่ไพศาล น้อมปรัชญาทุกพระองค์ผู้ทรงงาน จัดศึกษาพระไตรปิฎก บ่ม วินัย มันในรักพุทธศาสตร์ประกาศสนอง มันแสกซองความจริงอันยิ่งใหญ่ มันในรักมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มันดวงใจสถิตธรรม โลกรำลือ พุทธศาสตร์สร้างรากฐานการกุศล รักปวงชนทั่วโลกไทยใจสมาน พระปิยะดังอโศกปณิธาน เรายึดถือ เกียรติสกาวชาวมจร พุทธศาสตร์สร้างรากฐานการกุศล รักปวงชนทั่วโลกไทยใจสมาน พระปิยะดังอโศกปณิธานเรายึดถือเกียรติสกาวชาวมจร มันในรักพุทธศาสตร์ประกาศสนอง มันแสกซ้องความจริงอันยิ่งใหญ่ มันในรักมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมันดวงใจสถิตธรรม โลกรำลือ พุทธศาสตร์สร้างรากฐานการกุศล รักปวงชนทั่วโลกไทยใจสมาน พระปิยะดังอโศกปณิธานเรายึดถือเกียรติสกาวชาวมจร มันในรักพุทธศาสตร์ประกาศสนอง มันแสกซ้องความจริงอันยิ่งใหญ่ มันในรักมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมันดวงใจสถิตธรรม โลกรำลือ พุทธศาสตร์สร้างรากฐานการกุศล รักปวงชนทั่วโลกไทยใจสมาน พระปิยะดังอโศกปณิธานเรายึดถือเกียรติสกาวชาวมจร
การจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ได้ทรงสถาปนาขึ้นนั้น นอกจากคณะพุทธศาสตร์แล้วก็ยังมีคณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และคณะครุศาสตร์พร้อมทั้งบัณฑิตวิทยาลัยครับที่จัดการศึกษา แต่คณะพุทธศาสตร์ถือว่าเป็นคณะแรกที่จัดการศึกษาในทางพระพุทธศาสนา ให้เป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขึ้น จึงเป็นสิ่งที่เราได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะคณะพุทธศาสตร์ตลอดระยะเวลา 77 ปีแห่งการก่อตั้งมานี้ ได้จัดการศึกษาอย่างเต็มรูปแบบครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็มีการจัดการศึกษาทั้งระดับประกาศนียบัตรปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกครับ เพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาในทางพระพุทธศาสนาคณะพุทธศาสตร์ จึงเป็นคณะที่เป็นหลักของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ เรามาช่วยกันในการส่งเสริมสนับสนุน ให้การจัดการศึกษาของสถาบันการศึกษาแห่งนี้ มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
พุทธศาสตร์คือรากฐานการศึกษา มหาจุฬาลงกรณ์